มาออกแล้ว ขณะนี้ แวนควิดเป็นตัวนำคู่สายลมเหนือ ขณะนี้สายลมเหนือเป็นตัวนำคู่กับช็อกโกแลตทันเดอร์ และขณะนี้ช็อกโกแลตทันเดอร์เป็นตัวนำ สายลมเหนือที่สอง ขณะนี้โชเกินที่สองสายลมเหนือที่สามทรัพย์ทองคำที่สี่รักอาชาที่ห้าต่อไปเป็นแวนคริส ที่โค้งไป สาม สายลมเหนือเป็นตัวนำคู่โชเกิน ทรัพย์ทองคำที่สาม แวนคริสที่สี่ รักอาชาที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง แวนคริสเป็นตัวนำทรัพย์อาชาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ทรัพย์อาชาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับ ขณะนี้ทรัพย์อาชาเป็นตัวนำแวนคริสเริ่มแรงทางในขึ้นมาด้วย ขณะนี้ทรัพย์อาชาเป็นตัวนำแวนคริสเริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว มาออกแล้ว ขนาดนี้ แวนควิดเป็นตัวนำคู่สายลมเหนือ ขณะนี้สายลมเหนือเป็นตัวนำคู่กับช็อกโกแลตทันเดอร์ และขณะนี้ช็อกโกแลตทันเดอร์เป็นตัวนำ สายลมเหนือที่สอง ขณะนี้โชเกินที่สองสายลมเหนือที่สามทรัพย์ทองคำที่สี่รักอาชาที่ห้าต่อไปเป็นแวนคริส ที่โค้งไป สาม สายลมเหนือเป็นตัวนำคู่โชเกิน ทรัพย์ทองคำที่สาม แวนคริสที่สี่ รักอาชาที่ห้า ที่โค้งไปสองออกทางตรง แวนคริสเป็นตัวนำซับอาชาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้ซับอาชาเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับ ขณะนี้ซับอาชาเป็นตัวนำแวนขึ้นเริ่มแรงทางในขึ้นมาด้วย ขณะนี้ซับอาชาเป็นตัวนำแวนขึ้นเริ่มแรงทางในขึ้นมาแล้ว
อาชามาแล้ว อาชาขอทางหน่อยอาชามาแล้วอาชานำแล้ว อาชานำแล้วเฮ้ยไอ้ตัวนำเว้ย อาชานำแล้ว อาชานำแล้วพี่กันมา ห้าสิบเอ็ดสิบ ห้า